สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธ ยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมลากรถติดหล่มครับเนี่ย ขุดมันครับเนี่ย เนื่องจากฝนตกวันนั้นครับ นี่ครับ จมเกือบครึ่งล้อเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมเลยครับ ขึ้นได้แล้วครับนี่เมื่อกี้ลากโดยจอนเดียร์ครับ นี่ครับลากโดยจอนห์เดียร์ของเราครับ ก็ขุดมันครับนี่ ขุดมันครับนี่ กึ่งน้ำท่วมครับตรงนี้มันไม่ท่วมแล้วครับมันกระเทินกระเทินครับคนงานของเรา ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ งั้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ